พ่อแม่รักลูกแม่นดวงตา ยังส่งลูกรักมา มอบให้ ของเราสิรักษา ดีสุด ใจ ให้ ของที่รับฝากไว้ จะต้องทวีคูณ
รายงานการปฏิบัติงานเพื่อเสนอพิจารณาเข้ารับการคัดเลือกครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต นางอภิญญาทองพิมพ์ โรงเรียนตะการพืชผล ข้อมูลผู้รับการประเมิน เกิดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2517 เชื้อชาติไทย ที่อยู่ปัจจุบัน อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี การรับราชการวันที่ 2 มิถุนายน 2541 อายุราชการ 22 ปีทั่วไป
ข้อมูล
อายุ 47 ปี คุณวุฒิครุศาสตร์บัณฑิตจิตวิทยาและการแนะแนว ครุศาสตร์บัณฑิตการศึกษาปฐมวัย การศึกษามหาบัณฑิตจิตวิทยาการศึกษา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 บุคลิกภาพ พฤติกรรมประจำตัว การปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานและนักเรียน โดยประพฤติปฏิบัติตนและวางตนให้เหมาะสมทั้งกาย วาจา ใจ พฤติกรรมความสามารถด้านปัญญา การปฏิบัติหน้าที่เป็นวิทยากร ครูปฐมวัยในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 วิทยากรบ้านวิทยาศาสตร์น้อยรุ่นที่ 1-9 วิทยากรมอนเตสซอรี่ พฤติกรรมความสามารถด้านอารมณ์
มาหนู นิ้วหนึ่งคือนิ้วโป้งตัวใหญ่โย่งและอ้วนกลม
พฤติกรรมที่เป็นความสามารถในการดูแลนักเรียน พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านสังคมและสัมพันธภาพ ด้านที่ 2 การจัดการการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ตัวชี้วัดที่ 1 การวางแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ตัวชี้วัดที่ 2 กระบวนการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะชีวิต การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ครอบคลุมองค์ประกอบทักษะชีวิตได้อย่าง องค์ประกอบที่ 1 การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การสำรวจธรรมชาติในโครงงานวัฏจักรวิจัย การสำรวจธรรมชาติต่างๆ ทำให้มีการสังเกตจุดเด่นใน องค์ประกอบที่ 2 การวิเคราะห์การตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การวิเคราะห์และตัดสินใจในชิ้นงานและประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้จากการสืบค้นลวดลายการย้อมผ้าจากวิธีการที่แตกต่างในโครงองค์ประกอบที่ 3 การจัดการกับอารมณ์และความเครียด การที่เด็กได้เล่นกับสี การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ย้อมด้าย ผูกผ้า ตลอดจนละเลงสีในโครงงาน เป็นการได้จัดการกับความอารมณ์และความเครียดได้เป็นอย่างดี องค์ประกอบที่ 3 การจัดการกับอารมณ์และความเครียด การที่เด็กได้เล่นกับสี การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ย้อมด้าย ผูกผ้า ตลอดจนละเลงสีในโครงงาน เป็นการได้จัดการกับความอารมณ์และความเครียดได้เป็นอย่างดี องค์ประกอบที่ 4 การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น การที่ได้ทำงานกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ในการทำโครงงานทั้ง3วงรอบ ทำให้เด็กได้เรียนรู้การสร้างสัมพันธภาพ ตัวชี้วัดที่ 3 กระบวนการการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต
การพัฒนาชุดกิจกรรมการใช้หนังสือนิทานประกอบเพลง เพื่อพัฒนาทักษะทางภาษาด้านการอ่านสำหรับเด็กปฐมวัย ในรูปแบบ 4P by Song ครู by Song P Pick เลือกหัวข้อ P Plan Play ขอความเห็น P Play เล่นเรียนรู้ร่วมกัน P Present สร้างสรรค์สรุปผล วันที่ 1 เล่านิทานให้เด็กฟังปากเปล่า ประกอบสื่อ ประกอบหุ่นมือ เพื่อสร้างจินตนาการในการฟัง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 2 อ่านนิทานจากหนังสือนิทานโดยเด็กได้ดูภาพประกอบ เชื่อมโยงการใช้จินตนาการมาเป็นได้ใช้ประสาทสัมผัสทางตาโดยการดู กิจกรรมเสริมประสบการณ์ที่ 3 ร้องเพลงประกอบนิทาน เล่านิทานสัมพันธ์เพลงที่มีเนื้อหาในนิทาน กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสรีบูรณาการในกิจกรรมมอนเตสซอรี่ ให้เด็กช่วยกันเล่านิทานประกอบหนังสือ โดยเชื่อมเนื้อหาและเพลง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันที่ 5 นำเสนอผลงานของเด็กจากการทำงานหนังสือเล่มเล็ก
ได้ดีนะชี้ดูหน่อยค่ะ มีอีกมีอะไรบ้าง
หรืองานศิลปะของเด็กประกอบการเล่านิทาน ในรูปแบบต่างๆ
แข็งแรงไหมคะ
เช่น การนำเสนอนิทรรศการ
หมาป่าเป่า
การรายงานหน้าชั้น
บ้านหมูพังไหม
กิจกรรมสร้างสรรค์ เสรี และอื่นๆ ที่สอดคล้องกับนิทานในแต่ละเรื่อง
แล้วก็ ออกมาอีกให้มันเป็นลาย
ทำปลาในนิทานเรื่องแมวน้อยตกปลา
ไหม ออกอีกยังเริ่ม อย่าดึงแรง
กิจกรรมเพลงก่อนนอนจากนิทานเพื่อสร้างความคุ้นเคย
ตัวชี้วัดที่ 4 การใช้สื่อและนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 5 การวัดผลและการประเมินพฤติกรรมทักษะชีวิตนักเรียน การสังเกตพฤติกรรมในการประเมินพฤติการ การประเมินผลงานจากสภาพจริง การประเมินจากการสัมภาษณ์ ครู เพื่อน ผู้ปกครอง การประเมินเชิงคุณภาพ ไม่ใช่การประเมินเชิงปริมาณ การประเมินเพื่อพัฒนา ไม่ใช่การประเมินเพื่อตัดสิน ด้านที่ 3 ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน รางวัลที่เกี่ยวข้องกับทักษะชีวิตของนักเรียน เด็กดีมีจิตอาสา จากเทศบาลตระการพืชผล จำนวน 4 ราย เด็กดีมีมารยาทงาม จำนวน 4 ราย รางวัลเหรียญทองการปั้นดินน้ำมันระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองการเล่านิทานประกอบสื่อ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลที่เกิดกับครูผู้สอน การนำองค์ความรู้มาพัฒนาทักษะชีวิต ปี 2564 ครูผู้สอนกิจกรรมโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยผ่านระดับเหรียญทอง ปี 2563 ครูดีในดวงใจระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปี 2562 ครูปฐมวัยดีเด่นระดับปี 2560 เข็มเชิดชูเกียรติครุสภาระดับจังหวัด ปี 2561 ครูปฐมวัยดีเด่นระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปี 2557 โล่รางวัล Best Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย คงสภาพระดับเหรียญทอง ปี 2563 โรงเรียนร่วมจัดแสดงผลงาน Best Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปี 2561 โรงเรียนผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่ 2 ผลงานที่ภาคภูมิใจจากการบูรณาการการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตแก่นักเรียน
เรียนแขกผู้มีเกียรติ เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงจิตสุธาแซ่เจ๋าเรียนอยู่ชั้นอนุบาล 3/1 หนูเรียนอยู่โรงเรียนตะการพืชผล เป็นตัวแทนนักเรียนอนุบาลที่จะจบการศึกษาระดับปฐมวัยในปีนี้ ตลอดระยะเวลาที่หนูเรียนณที่แห่งนี้ ตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 เป็นระยะเวลา 3 ปี ที่นี่ให้หลายๆอย่างกับหนู ทำให้หนูเป็นคนกล้าคิด กล้าทำ เรียนรู้อย่างมีความสุข ขอบคุณพ่อแม่ที่ส่งเสริมให้หนูได้มาพบเจอ ได้เรียนรู้สิ่งดีๆ ขอบคุณคุณครูอนุบาลทุกท่าน ที่เป็นเหมือนแม่คนที่สองที่ให้ความรัก ให้หนูได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยเหลือกัน รักกัน โกรธกันบ้าง แต่ก็ให้อภัยกัน ต่อจากนี้หนูจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ หนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี ให้สมกับที่ทุกคนมอบสิ่งดีๆให้ ขอบคุณค่ะ